แบบใดเด่น
ลงมือ
สิเดี๋ยวนั่งแน่นั่นแหละแต่สินั่งจังซี่
โอ้แสบเบิด
ต้อง
ได้มันสิเป็นเป็นไรไหม
ต้องแค่ตะแคงแข้งเอา
พาก่อนนี่ค่อยโกนกันตัวฟรี
เนี่ย กุดไว้สิบสามมืออังกฤษเลย อันน่ะหายตาหายตาไปใส่มาดู หายหน้าหายตาเตะ ฮะ
พูดขนาดนี้คิวมันยังมีสิว
หายหน้าหายตาไม่โดนเลยเนาะ อันน่ะ
ตูชี
ไอหัวเหม่ง
ไม่หัวไม่
ไอหัวโล้นบอกเลยนะ ในหนัง
ไปให้หัวโล้นมันกินทำไมข้าว
หัวโล้น
เปลือง
ตัวหุ่นเลย คือขาบอีหยัง
อะไรฟรี
อ๋อเฟิร์สคิดหอดไปเลย
ชิด
ฮะ อ๋อคิดหอด